อย่าเพิ่งเปลี่ยนท่อแทนถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ เห็นถามกันในกลุ่มว่าพี่ครับผมจะเปลี่ยนท่อแทนอินเตอร์แบบไหนดีไซส์ไหนดี ดูให้ดีก่อนที่จะทำอะไรแล้วกัน อย่าเพิ่งเปลี่ยนท่อแทนถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ 1.9 นะฮะจะเปลี่ยนอินเตอร์หรือท่อแทนอ่ะดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยไปเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ทางร้านจะมีแต่แบบว่าเปลี่ยนทั้งคอยดีทำไมถึงจะต้องเปลี่ยนคอยดีนะเดี๋ยวเราจะมาดูเหตุผลกัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาวัดให้ดูเลยนะฮะเอาแบบโง่ๆง่ายๆเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะมี อินเตอร์ทุกรูปแบบแต่ตอนนี้ถ้าจะเปลี่ยนทั้งชุดอ่ะผมจะแนะนำแบบว่า เปลี่ยนพร้อมคอยดีแต่งไปเลยเพราะอะไรมาดูกันอ่ะคุณดูความกว้างของท่อแทนอินเตอร์ที่คุณเปลี่ยนนะ อ่ะ ตรงนี้ กว้างประมาณ60 มิล อ่ะ แล้วดู ท่อยาง ถือดิ วางที่พื้นนี่หน่อย ท่อยางอันนี้ เนี่ยประมาณ60กว่าจะได้สวมได้อ่ะ ด้านนี้ด้านเล็ก50กว่า เนี่ย รู้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้60ใช่ป่ะ ทำไมถึงต้องเปลี่ยนคอยดีเพราะว่านี่มันกว้าง70เลยอ่ะ แล้วมาดูของเดิมกัน นี่ของเดิมเป็นอย่างนี้มาดู เห็นไหม ดู40กว่าเอง เข้าใจป่ะ40กว่าเนี่ยท่ออินเตอร์มาทีนึง ผมจะเปรียบซะว่าไอ้ท็อปถือดิ จะเปรียบซะว่าไอ้ท่อแทนเนี่ยขนาดไซส์เดียวกับท่อยางฝั่งนี้แล้วกันนะเนี่ย มันคือไซส์เดียวกันใกล้เคียงกันมากอ่ะ เท่ากับเท่านี้นะ คือท่อแทนมันใหญ่กว่ารูนี้ไอ้รูนี้คือคอยดีนะ คือมึงจะใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่อ่ะมึงมาเจอเนี้ยมันก็เล็กเท่านี้ เล็กกว่าอันนี้อีกนะ
Nope.
เข้าใจป่ะเท่ากับว่าไอ้ท่อแทนที่ใหญ่มหาศาลมาเลยเนี่ยจะใหญ่3 นิ้ว4 นิ้วเฮียอะไรก็แล้วแต่พอเปลี่ยนมาปุ๊บ แม่งก็มาเล็กที่คอยดีอยู่ดี แล้วคอยดีเนี่ยมันไม่มีทิศทางลมด้วยนะพอมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันโดนแบ่งแบบนี้เลยอ่ะมันก็ต้องแย่งต้องดูดต้องอะไรกันไปแต่ถ้าเป็นคอยดีแต่งอะนะก็จะเป็นแบบนี้ลมเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วน ประมาณนี้ ก็ที่บอกว่าทำไมต้องเปลี่ยนคอยดีเพราะว่าเนี่ยแหละครับเหตุผลนี้หลักๆเลย ปัจจุบันนี้ถ้าจะเปลี่ยนอินเตอร์ 1.9 ที่ผมเนี่ยผมจะแนะนำเป็น full set เลยพร้อมคอยดีแต่งคอยดีก็จะมีหลายประเภท เป็นงาน CNC ทั้งชิ้นหรือว่าจะเป็นของเดิมทำถ้าของเดิมทำก็จะประหยัดขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าเป็นงาน CNC ทั้งชิ้นแบบนี้ก็จะแพงหน่อยเนี่ยก็จะมีหลายรูปทรงหลายรูปแบบเห็นไหม ก็แล้วแต่จะต้องมียกหลบ มีตัวที่ยกหลบได้ถ้าเป็นตัวใหม่ๆแบบนี้คือทุกตัวเนี่ยเห็นป่ะมันก็จะมีทิศทางลมการ flow ของลมอีกเห็นป่ะค่อยๆไล่มา ช่วงท้ายเนี่ยมันจะกินลมไว แล้วมันก็ต้องเล็กหน่อยมันก็เลยต้องเล็กหน่อยมันก็มันแล้วแต่คนออกแบบเห็นป่ะประมาณนี้ ก็นี่เลยฮะคือจุดหลักๆที่ว่า คุณจะไปเปลี่ยนอินเตอร์เนี่ยเห็นถามกันในกลุ่มว่าพี่ครับผมจะเปลี่ยนท่อแทนอินเตอร์2นิ้ว2นิ้วครึ่งหรือ3นิ้ว กูอยากจะบอกว่าเปลี่ยนที่อะไรก็เปลี่ยนไปเถอะยังไงที่เนี่ยก็เล็กอยู่ดี ถามว่าไม่เปลี่ยนได้ไหมได้สามารถแยงได้แต่ว่าผมยังเคยแยงแล้วใส่ในคันนู้นอยู่มันทะลุ ก็ต้องมาเชื่อมพอกแล้วเพื่อแยงแล้วก็แยงใหม่เพื่อเข้าไปแต่ใหญ่ยังไงก็สู้ไอ้พวกนี้ไม่ได้ แล้ว 1.9 เนี่ยบูธคุณมากันเยอะมันก็ต้อง ให้รีบไปอะอย่าให้มันมาแบบอย่างไอ้ท่อนเนี้ยถือไว้ไอ้ท่อนเนี้ยมันขึ้นมาจากโบโอเคมันจากเล็กไปใหญ่บูธมันก็มาอย่างเงี้ยปื๊ดได้ แต่ไอ้คอไอดีเนี่ยมันคือกำลังจะเข้าเครื่องเนี่ยเหมือนลมมามหาศาลอย่างเงี้ยปื๊ดไอ้เหี้ยกูต้องมาเข้าแบบเล็กๆแบบเนี้ย แล้วพอเข้าเสร็จปุ๊บกูต้อง มากระจายออกอย่างนี้อีกเพื่ออะไรแทนที่มันจะเข้ามาปื๊ดแล้วก็ รีบเข้าเครื่องไปเลย ก็นี่คือเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนคอไอดีแต่งนะฮะก็จะประมาณนี้ โอเคต่างกันเยอะนะต่างกันเยอะก็ถ้าเปรียบง่ายๆก็ จากท่ออินเตอร์2นิ้วครึ่งหรือ3นิ้วเนี่ยเหลือแค่นิ้วกว่าๆก็ถือว่าหายไปเยอะพอสมควรเลยนะ ก็นี่คือเหตุผลที่ 1.9 ควรจะเปลี่ยนแล้วก็บางรุ่น นะแล้วก็คันนี้กำลังเปลี่ยนอยู่นะนี่น้องกำลังเปลี่ยนอยู่ตอนนี้รื้อเสร็จหมดแล้วมาดู ตัวอินเตอร์เดิมก็จะอยู่แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวอินเตอร์ใหม่เราก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นขาตรงรุ่นทั้งหมด กองเนี่ยที่ผมใช้ก็จะใช้เป็นกองของทอร์นาโดเลยเฉพาะกองอย่างเดียวก็1,000 กว่าบาทแล้วอินเตอร์พร้อมคอไอดีแต่งทั้งชุดเนี่ยก็อยู่หมื่นกลางๆประมาณ 16,000 ใช่ปะ 16,000 ป่ะ 16,500แล้วก็เป็นงานดัดเพราะว่า ก็จะมีเรื่องรายละเอียดงานดัดกับงานควันอีกถามว่าต่างกันไหมก็นิดหน่อยอ่ะคือถ้าเป็นงานดัดมันก็จะวิ่งแบบ flow เลยไม่มีสะดุด แต่ถ้าเป็นงานควันก็อาจจะมีบ้างแต่ก็มีหลายที่ที่ควันแล้วเนียนสุดๆอ่ะแบบเขาควันแบบ CNC อย่างเงี้ยก็เฟี้ยว ก็ต้องดูนะฮะ ก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับใครที่ใช้ 1.9 อยู่ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกไอ้ท่อแทนอ่ะถ้าอยากจะเปลี่ยนก็ไม่ต้องใหญ่มากเพราะยังไงมันก็เล็กอยู่ดีความหมายผมนะใครดู จนจบเนี่ยก็จะรู้ว่า ความหมายที่ตั้งใจจะสื่อคือ ไอ้พวกท่อแทนเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยนใหญ่เพราะว่าใหญ่ไปก็ไม่มีความหมายอะไรเล็กๆไว้ก่อนดีกว่าเพราะใหญ่ไปเท่ากับว่ามันจะไปรอไปอะไรแบบนี้ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มานะฮะเดี๋ยวเราจะเอามาทำคลิปให้ใหม่แล้วก็ บางคนบอกว่าพี่ผมงบไม่ถึงอ่ะ 16,000 17,000 มันแพงเกินไปมีตัวอื่นไหม มีครับก็จะมีเป็นงานตัวถูกเลยแต่ไม่เปลี่ยนคอไอดีนะ แล้วก็จะมีเกรดกลางๆเป็นงานควันเปลี่ยนแป้นตัวนี้ ถอดลิ้นออกเปลี่ยนแป้นอะไรแบบนี้ก็มีแล้วก็จะเป็นพร้อม คอไอดีเลยก็มีแต่ผมแนะนำเป็นคอไอดี เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนคอไอดีอ่ะมันก็ต้องมาแยงแบบที่ผมบอกเดี๋ยวผมพาไปดูคันที่แยงดีกว่ามา ตามมาตามมา เดี๋ยวพามาดูคันที่แยงนะครับนี่ คันนี้ช่างมันเขากำลังทำอยู่ อย่างคันนี้นี่ฝั่งนี้มองเห็นปะวะมีไฟไหม ไฟโทรศัพท์ก็ได้เนี่ยคันนี้ก็แยงเห็นปะ เนี่ยแยงให้มันกว้าง เพื่อให้มันรับกับแป้นนี้แล้วก็ทำทางลมให้มันไม่ต้องมาปะทะไม่ต้องมาต้าน เพราะว่าถ้าเป็นอันเก่าอ่ะ มันจะเหมือนแบบว่า เล็กใหญ่อยู่เงี้ยปุ๊บแล้วเข้ามาแล้วก็มันมีแรงต้านด้านข้างแต่อันนี้ก็จะโฟเข้ามาเลยฟู แล้วตัวนี้มีอะแดปเตอร์ด้วยดู ปกติของเดิมห้องมันอยู่แค่นี้ อันนี้เขาเพิ่มอีกประมาณนิ้วหนึ่งยาวตลอดช่วงเท่ากับว่าจะได้ห้องลมตรงนี้ที่มันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น ก็จะส่งผลต่างๆนานานะฮะ จากอันนี้ท่ออินเตอร์เขาเป็นไทเทเนียม เป็นงานเขาเรียกงานควันนั่นแหละอีกท่อนหนึ่งอยู่ไหนอะตะพด หยิบให้ดูหน่อย อย่างคันนี้ก็200เคยทำไป300กว่าแต่ว่า ไปเปลี่ยนโบมาใหม่มีปัญหาก็เลยวันนี้มาแก้ใหม่ เรามาดู เอาไฟส่องหน่อยตะพด อย่างเงี้ยเขาควันแต่ข้างในก็เนียนนะมีแรงต้านน้อยปะทะน้อย แต่ถ้าเจองานเหี้ยๆก็บอก เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็แทบจะมองไม่เห็นรอยต่อไม่มีสะเก็ดรอยเชื่อมไหลเข้ามาเลยนะ ถ้าเจองานแย่ๆนะเมื่อวันก่อนอ่ะเครื่องพังไปคันหนึ่งอ่ะโห เป็นแบบ เป็นเกล็ดออกมาเลยเหี้ยเหมือนเชื่อมข้างในอ่ะส่วนรายละเอียดอื่นๆก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าที่เราคุยกันเมื่อกี้มันคือเรื่องของ ID มันก็ยังมีของไอเสียอีกเพราะว่าเขาไอเสียเดิมมันรูมันกระปิ้วเดียวเอง เราก็ต้องมีการคว้านมีการแยงมีการเปิดของมัน เนี่ยอย่างคันนี้ติดตั้งอยู่เฮ้ยอันนี้สวยว่ะ เป็น F5 ตัวใหม่ด้วยแปรผัน ฝาหน้าที่เป็นตัว F5 ธรรมดาผสมกับเกดดี้ตัวนี้เฟี้ยวเลยถ่ายรูปดีๆหล่อเลยเนี่ย เฟี้ยวเฟี้ยว ก็เดี๋ยวรอดูคันนี้วิ่งนะฮะ ว่าจะประมาณไหน คันนี้เป็น MU-X F5 แปรผันคันนี้เป็น F5 เฮ้ยหรือจะให้พี่เขาเล่น F5 แปรผันไปเลยวะ ทำไมอะ มึงว่าไหนแรงกว่า
เพราะว่าอันนี้แรงกว่า
ไม่แน่นะ ไอ้ที่นี่มันเปลี่ยนโขงไม่ได้นะ
เขาทิ้งรถไม่ได้นะ
ทำเลยดิ
ไม่เสร็จหรอก
ยืมก่อน
แก้ทงแก้ท่ออีก
โอ้ย โดน MU-X กูแดกมาเนี่ย step เดียวกันเลยว่ะ อย่างคันนี้ก็เป็นคอยดีเดิมลมเข้าตรงนี้ ปื๊ดแล้วก็จะไปกระจายออกเนี่ยเข้าปื๊ดแล้วก็เป็น4อย่างอันนี้ท่อ3นิ้วมาก็มาโดนหลี่เรือเหลือ2นิ้วครึ่ง แต่มันหลี่ด้วยแบบความ slope ไม่มีแรงต้านคือ มันค่อยๆมาแล้วก็ลงไปแบบนี้เลยจะไม่มีแรงต้านอะไรเหมือนไอ้ 1.9 อย่างนั้นเลย เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะว่า 1.9 มันมีแรงต้านตรงไหนเดี๋ยวพาไปดู บางคนแบบอาจจะยังเห็นภาพไม่ชัด นึกออกไหมตรงนี้มันจะมีแป้นอีกทีนึงพอแป้นเข้ามาเฮ้ยมันมีแป้นแยกอยู่อ่ะอาร์มเดินไปหยิบให้หน่อยดิสีแดงวางอยู่นั่นน่ะหยิบมาให้แป๊บเดียว เดี๋ยวให้แบบให้เห็นชัดๆเลยไม่ใช่เป็นเฉพาะนี้นะเป็นทุกอันนะ เนี่ยของเดิมมันจะเป็นแป้นแบบนี้มาดูเนี่ย
ดูดิดูดิดูดิ
เป็นแป้นอันนี้แล้วก็มีลิ้นอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาแป้นของแต่งให้ดูแล้วกันจะได้มองเห็นง่ายๆว่ามันต่างกันประมาณไหน เห็นปะ อันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่เลยนะเห็นปะ อันนี้เล็ก ดู เนี่ยเท่ากับลมเข้ามามันก็จะโดนแรงต้านเห็นปะมันต้องมาต้านด้านข้างก่อนเห็นไหมมองเห็นไหม เห็นปะ ใหญ่แค่ไหนก็เท่านั้นแหละ คราวนี้ถามว่าเจาะหมดนี่เลยได้ไหมไม่ได้ทะลุที่ผมบอกไปตอนแรกมันทะลุ โอเคฮะก็ยังไงก็ ฝากด้วยแล้วกันจะเปลี่ยนอินเตอร์เนี่ยไปถามกันเยอะแยะเลยจะแบบไหนดีไซส์ไหนดี ดูให้ดีก่อนที่จะทำอะไรแล้วกันก็ประมาณนี้แหละฮะสำหรับคันนี้ก็โหมึงมารุมอะไรกัน 3-4 คันเนี่ยโอ้อยากออกกล้องหมดเลยเหรอ เอาถ่ายหน้ามันทีละคนนี้ไอ้สัตว์ อันนี้
ไม่จะได้เสร็จไงประเด็นโอ้ต้อง cancel เลยมันต้องงานมันต้องเดินตลอดเวลาเลย
อ๋อ เอามาถ่ายเอาหน่อยมาถ่ายเอาไม่ใกล้หน่อยมา
พี่ไอแผ่นเพิ่มอากาศขอส่วนลดครับ
เออเดี๋ยวมา
เฮ้ย
ไหนดูดิ
ยิ้มหน่อยยิ้ม
สีอะไรดูดิ
กางเกงขาด
ดูดิสีอะไร
ล็อก
สีอะไรวันนี้สีอะไร
ถ่ายด้วยใครมันถ่ายใครมันถ่าย
สีน้ำเงินครับ
ล็อก
การยางด้วย
วันนี้สีน้ำเงินเลย
สีดำครับโอ้ยผมเป็นคนดีนะเนี่ย
สีดำสีดำ รอดไปเพราะปกติแม่ชอบใส่สีชมพูลายจุด
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ไอ้เหี้ยมันถอดโชว์ประจำเลย
อ๋อ แล้วไปดูแลของเขา
ฮะ
ไปดูแลของเขา
ไอ้เจ๋งถ่ายรูปมาให้ดู
อ๋อ
เหี้ยตังแม่งกวนส้นตีนนี่เหี้ยตัง กูว่าไอ้ตังลายจุดแน่เลยวันเนี้ย ไหนดูขอบดิ
ออกอะไร
ดูขอบดิสีอะไร ลายจุดปะเนี่ย <laughs> แดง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 
ลายแดง
กูว่าไอ้เจ๋งลายจุดดูไอ้เจ๋งดีกว่า โอ้โหแก้วใหญ่เลยนะไอ้สัตว์ แก้วใหญ่เลยนะไหนไอ้เจ๋งไม่อยู่เหรอโถเอ้ย โอเคนะฮะใครที่อยากรู้เรื่องอะไรก็ทักมาสอบถามได้ตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบก่อนจากกันวันนี้ก็ Slurpee ครับ โอ้โหไอ้เหี้ยหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วหมดแล้วกูอ่ะหลอดเลยไปไหนหมดเนี่ย ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปด้วย Slurpee เย็นๆฉ่ำๆ